สวัสดีครับกับผมตองกาวคริปโตนะผมวันนี้ก็กลับมาสู่การวิเคราะห์กราฟนั่นเองนะครับผมในประจำสัปดาห์ วันที่ 15 นะพฤษภาคม 2566 กันนั่นเองนะผมต้องกาวคริปโตนะครับผมเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะ ก็มีอยู่แค่คนเดียวสิวะจะไปเอาอะไรใช่ไหมโอเคก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมใครที่อยากสนับสนุนผมให้ทำต่อนะผมกาวคริปโต /join เนี่ย QR code อยู่ตรงนี้นะผมสแกนได้เลยนะจ๊ะจุ๊บๆอ่ะโอเคก็ผ่านกันไปแล้วนะผมกับการเลือกตั้งใหญ่ในครั้งนี้นะผมเราก็ได้เห็นผลคร่าวๆแล้วนะผมว่ากกต.เล่นอะไรกูอีกแล้ว <laughs> อ่ะก็คือตอนนี้เราอ่ะแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยถูกปักธงทางความคิดเรียบร้อยแล้วว่าควรจะ ไปทิศทางไหนกันต่อไปนะครับผมก็อย่าขอให้มันเป็นแบบนี้ตลอดไปตั้งแต่รุ่นเราเนี่ยสู่รุ่นต่อไปต่อไปต่อไปเนี่ยมันจะเกิดความเจริญมากนะครับผมแล้วก็ บอกได้เลยว่าผมก็ได้กลิ่นความเจริญแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะผมที่ขึ้นมาเป็นฝั่งของประชาธิปไตยนะผมเชียร์หมดเข้าใจป่ะคือผมไม่เอาอำนาจนิยมแน่นอนนี่ผมประกาศอยู่แล้วนะครับผมและเป็นจุดยืนของผมตลอดไปใครจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะผมแต่ผมก็เรื่องของคุณเลยแล้วกันแต่คุณต้องเอาแฟกต์เนี่ยมาคุยกับผมโอเคป่ะเรื่องเกี่ยวกับการเมืองนะแต่ก็เอาเป็นว่าเราไม่ใช่ช่องการเมืองเนาะแต่ว่าไอ้เรื่องของการเงินเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับการเมืองด้วยเหมือนกัน มันเกี่ยวข้องกันยังไงนะผมก็คือว่าปกติแล้วเนี่ย การเงินใช่ไหม มันจะต้องมีเรื่องของการกำหนดนโยบายการเงินคนที่กำหนดนโยบายการเงินคือใครรัฐบาลถ้าเกิดว่าเราเลือกรัฐบาลที่ ไม่มีความโปร่งใสไม่มีความแน่ชัดเราก็จะได้รัฐบาลที่โกงกินแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาเข้ากระเป๋าตัวเองถูกไหมแล้วก็นโยบายอะไรพวกนี้มาเงินก็จะเกิดการเฟ้อมากแล้ว เรื่องของเงินที่จะเข้าสู่ระบบเนี่ยมันจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเขาเรียกว่าจน รวยกระจุกจนกระจายอะไรประมาณนี้ เราจะต้องแบบให้เงินเนี่ยมันหมุนเวียนหมุนเวียนไปนะผมเพื่อทำให้คนเนี่ยเกิดการสร้างรายได้และที่สำคัญเลยนะครับผมก็คือว่ามันจะเกิดการลงทุนพอเมื่อเกิดการลงทุนเงินไหลเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นง่ายๆใช่ไหมก็ถามว่าการเมืองเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับการเงินเนี่ยตรงๆเลยเนี่ยโอเคก็วันนี้เรามาคุยเรื่องของ บิตคอยน์กันบ้างนะครับผมอันนี้เรื่องข่าวไม่มีอะไรนะครับผมอ่ะโอเคในเรื่องของสัปดาห์นี้นะผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมก็คือว่าผ่านลงมาแล้ว7วันนะผมก็แดงเถือกเลยนะผมแล้วขาตรงนี้เป็นขาที่ยาวที่สุดนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค อย่างตอนนี้ มันกลับเข้ามาสู่เรื่องของ ไอ้นี่นะผมแนวต้านตรงนี้ ซึ่งแนวต้านตรงนี้นะผมมองไว้ว่านะผมคิดว่าน่าจะเป็นรูปนี้เอาเส้นไหนดี เอาเส้นตัวA B C นี่ก่อนละกันนะผมอันนี้ถ้ามีกำหนด A B แล้วก็ C C เนี่ยน่าจะจบตรงนี้ถูกไหมหรือไม่แน่ว่า C จะจบตรงนี้ ซึ่ง C เนี่ยยังอยู่ที่เดิมนะผมก็คือ2ประมาณ 24,000 ถูกไหม 24,000 เนี่ย มีโอกาสที่จะไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าแนว demand zone ที่เป็นในส่วนของ ตัวใหญ่เลยเนี่ยมันอยู่แถวนี้นะครับผมก็ตั้งแต่ตัวประมาณ252ถึง24เนาะแต่ถ้ากรณีนี้ มันมีการเด้งขึ้นกลับขึ้นไปนะผมแบบนี้ เราก็อาจจะมองว่า C เนี่ยน่าจะจบตรงนี้แล้ว ถูกไหม ซึ่ง C อาจจะจบตรงนี้แล้วมีการเด้งขึ้นกลับไปเป็น X X ตรงนี้ฮะ พอขึ้นมาปุ๊บ ตรงส่วนของประมาณ28เนี่ยเราจะต้องพ้นช่วงประมาณ28ก่อนนะผมมา confirm ว่าเนี่ยมันจะขึ้นต่อถ้ามันขึ้นต่ออย่างเงี้ย wave 4น่าจะจบลงไอ้ตรงเนี้ย ทั้งหมดเนี่ยคือ wave 4แล้วเราสามารถขึ้นต่อไป wave 5ได้อ่ะโอเค ตอนนี้ถ้าเรามองในส่วนของ Fibonacci นะครับผม เราจะเห็นว่า นี่ลงมาตรงนี้ ก็ ถ้า retrace ประมาณแถวๆ50มันก็สมเหตุสมผลแล้วนะครับผมก็คือประมาณ50ถึง 38.2 ใช่ป่ะก็เอาให้เต็มที่เลยเนี่ยคือประมาณ239อ่ะ24อ่ะตีไปก็เหมือนกันนะครับผมก็ตาม Fibonacci ก็คล้ายๆกันตรงนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราจะเล่นระบบสั้นใช่ไหมเล่นสั้นเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง time frame 1ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่า ช่วงนี้ มันกำลังที่จะ test แนวต้านใหญ่อยู่นะครับผมคือแนวต้านตรงเนี้ยมันก็มีจุดตรงนี้ให้เป็นแนวต้านอยู่ใช่ไหมแล้วอาจจะเป็นการขึ้นมาแล้วมา test แถวๆนี้ถ้าเกิดว่ายืนแถวๆนี้ได้อยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับผมใน wave ที่5เนาะในสัปดาห์นี้นะครับผมแค่ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวของ Bitcoin เนาะเรามาดู DXY กันบ้างนะผม DXY ตอนนี้โอ้โห เงินตามเศรษฐกิจของเขานะผมเริ่มกลับมามีความแข็งค่าขึ้นอีกแล้ว มีจุดที่เรียกว่า break out ตรงนี้นะครับผมเนี่ยตรงเนี้ยลุ้นกันว่าถ้าเกิดว่า break out ออกนะครับผมในวันเนี้ย ก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่า มันยังขึ้นไปต่อนะผมแต่ว่าถ้าผมวัด Fibo ใช่ไหมวัด Fibo วัดตรงไหนดีวัดตรงนี้ละกันเนาะปี๊ดขึ้นมา โอกาสที่จะขึ้นประมาณ 104 ถึง 109 เนี่ยก็ยังมีสูงอยู่นะครับผม ในช่วงนี้เนาะถ้าเกิดว่า 104 109 อะไรเงี้ยก็อาจจะมีการแบบ test กันแถวข้างล่างของ Bitcoin กันบ้างนะครับผมนี่ก็ดูกันไป แล้วเรามาดูทางส่วนของ Dominant USDT แล้วกัน Dominant USDT เนี่ยก็จะออกแนวแบบ sideway เหมือนเดิมนะครับผมก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก ก็มีการขึ้นมาก็คือในส่วนของฝั่งUSDT เนี่ยมันเริ่มที่จะไปเก็บเงินสดอะว่าเถอะ คือช่วงเนี้ยเก็บ USDT ซะส่วนใหญ่ใช่ไหม แต่ว่ามันมี double bottom อยู่ตรงนี้ มันก็เลยแบบ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่ามันจะทิศทางต่อไปตรงไหน คือตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าเป็นช่วง sideway เล็กๆอะนะผมก็เป็นช่วง corrective อะดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยมันจะเล่นยากนิดนึงใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราจะเล่นทางฝั่งของฝั่ง long ก็มีโอกาสอยู่นะครับผมก็คือถ้าเอาจริงเนี่ย ฝั่ง long เนี่ยตอนนี้น่าจะได้เปรียบอยู่ ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเรามาซื้อแถวๆบริเวณแถวนี้นะผม stop loss แถวนี้ เราก็น่าจะได้ประมาณสัก2เท่าใช่ไหมRR 2ก็น่าจะประมาณ 30,000นะขึ้นมา 30,000 ได้มั้งนะใช่ไหมถ้าเกิดว่าดูในลักษณะของ USDT ประมาณนี้นะครับผมนะโอเคก็ตามนั้น เรามาดูกาล่ากันบ้างนะครับผมกาล่าเราไม่ได้ดูกันมาตั้งนานนะผมก็ยังเหมือนเดิม ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วทีนี้ ดีกรีน้อยลงเนี่ย สังเกตตรงนี้นะผมก็คือดีกรีถ้าน้อยลงตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับผมก็คือตรงเนี้ย ถ้าดู RSI ด้วยนะผมดู RSI ก่อน มีการลงยังลงไถลงอยู่นะผมแล้วก็มีการไถลงแบบลึกเลย มัน oversold ตรงแถวๆนี้ นั่นแสดงว่าโอกาสที่มันจะเด้งตรงเนี้ยมีสูงมากเลยนะครับผม นะ ส่วน Flux ที่ผมว่าไว้ตอนแรกโอ้โหไหลลงมาโอ้โหเจ็บปวดเจ็บปวดนะครับผมก็มีเส้นนี้อยู่ ประมาณเส้นนี้แล้วกันนะผมก็มีแนวต้านอยู่แถวนี้ใช่ไหมถ้ามองไปแล้วเนี่ยมีการเด้งเส้นนิดหน่อย แต่ว่ามันยังไม่มีอะไรที่เป็น divergence อะไรสักอย่างนะครับผมก็ ถ้า มองกันไปแล้วเนี่ย ตรงนี้ถามว่าเลือกทางไหมน่าจะได้เลือกทางแล้วแหละนะครับผมนี่ เป็นรูปอะไรไหมคุ้นๆว่าสามเหลี่ยมนี่ไง symmetric triangle นะครับผมเมื่อดังนั้นแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น bottom จริงๆแล้วแหละ เพราะว่ามีอะไรมีตรงนี้นะครับผม อันนี้จะเป็น A B C D E หลุด A ยิ้มเลย ถ้าเกิดยิ้มเลยตรงนี้นะครับผม นี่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  มีโอกาสนะครับผมถ้าเกิดว่าเราซื้อ buy ไปเลยนะ buy ไปเลย stop loss ตรงนี้ใช่ป่ะ buy เอาแค่2ก็พอ RR 2เนี่ยประมาณเนี้ยก็ประมาณ 1.2 ดอลอะไรเงี้ยเต็มที่ อ่ะวัด Fibo เลยละกันถ้าวัด Fibo แบบเกาๆนะครับผม ตรงนี้ใช่ป่ะตรงนี้ปี๊ด อ่ะ ว่ากันไปอ่ะสูงสุดคือช่วงประมาณ 1.4 ใช่ไหม1.4 เนี่ยจะต้องได้เห็นกันนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วตัวสุดท้ายที่ผมอยากจะคุยในวันนี้นะผมนั่นก็คือ BGB อ้าว BGB นะครับผม ช่วงนี้ เนื้อหอมมากใช่ไหมก็คือมีการแบบ มีการ stake มีการนู่นนี่นั่นสารพัดสารเพใช่ไหม แล้วมีการแจกด้วยมันก็มีการขายเล็กน้อยนะผมแต่ว่าดูราคาเนี่ยเห็นป่ะตรงนี้เป็นกรอบน่ารักน่ารักนะฮะ แล้วก็สามารถขึ้นได้แล้วพอขึ้นได้แล้วตรงประมาณ 0.51 เฮ้ย นี่มัน double top เปล่า หรือยังไงไม่รู้นะครับผมอันนี้ไม่รู้เลยนะถ้ามองกันไปแล้วนะผมถ้า นี่เลยมันไม่เคยขึ้นไปก่อนใช่ไหมเราก็ใช้ trend base นะครับผมเอาวัดจากตรงข้างล่างสุดตรงนี้ วัดขึ้นไปสุดตรงนี้แล้วนี่ฐานตรงนี้เราจะกาวๆได้ไปถึงประมาณสักเท่าไหร่ดี 0.56 อ่ะเต็มที่ 0.56 0.63 0.72 0.83 0.97 แล้วก็ 1.38 ถ้าเด้งสูงสุดเนี่ยประมาณ2ดอลลาร์ <laughs> อ่ะเห็นนะ มันยังได้อีกเยอะนะครับผมเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นยังเป็น wave 1 2 3 4 4ป่ะ4 4เสร็จปุ๊บแล้วก็เป็น5 extend เนี่ยถ้าจะเป็น5 extend นะยิ้มหวานเลยขอบอกไว้เลยนะครับผมเนี่ย คือถ้ามองแบบไกลๆเลยนะ ไกลๆยาวๆเลยนะผมเราจะเห็นว่าไอเนี่ย wave หนึ่งอันนี้ wave หนึ่งมันเหมือนไอเจ้าตัวของอะไรนะ ไอ Bitkub อะเนาะแบบ ช่วงแรกๆนะผมก็จะมีหนึ่งอันนี้หนึ่งนะอันนี้สอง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 อ่ะสามอ่ะสี่อ่ะห้าตรงนี้ไปห้าไปถึงไหนดีห้าไปถึงนี่5 extend ถ้า5 extend ก็นี่ยาวนี่เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิด5ธรรมดาก็ประมาณนี้ หรือ ถ้า5สั้นนี่เลย แค่นั้นเองไม่มีอะไร เนาะ ก็ ถามว่าอันนี้ ใหญ่ได้แค่ไหน อันเนี้ย ทั้งหมดเนี่ย1แล้วลง2เนี่ยประมาณเนี้ย <laughs> เนี่ยหนึ่งสองอ่ะไอเนี้ยทั้งหมดคือ wave 1แน่นอนใช่ไหมโอเคงั้นก็ประมาณนี้นะผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะ เก็งกำไรระยะยาวๆเนี่ยBGB ก็ได้นะครับผมซื้อได้ที่ Bitget ได้เท่านั้นนั่นเองนะครับผมณเวลานี้เนาะ โอเคก็ไม่รบกวนเวลามากนะผมก็ดูกันไปสนุกสนานนะครับผมใครที่อยากจะคุยเพิ่มเติมนะผมหรืออยากจะคุยเรื่องทั่วไปด้วยนะครับผมก็ไลน์กลุ่มมีแล้วนะครับผมก็ไปดูในไลน์กลุ่มได้นะครับผมลิงก์จะอยู่ใต้ description โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับผมรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ